ผู้กำกับปคม.บุกจับตำรวจปลอมแอบอ้างชื่อตุ๋นเงินเหยื่อวิ่งเต้นคดียาเสพติด 400,000 บาท พันตำรวจเอกพัฒนพงศ์ศรีพินเพราะผู้กำกับการ2กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นำกำลังจับกลุ่มนายธนวัฒน์ เผือกพิบูลย์อายุ 46 ปีตามหมายจับศาลข้อหาฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นพร้อมของกลางเครื่องหมายยศพันตำรวจเอกและอาร์มสังกัดปคม.ได้ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี ทั้งนี้นายธนวัฒน์ชอบแต่งชุดตำรวจแอบอ้างตัวเป็นผู้กำกับการ2กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หลอกวิ่งเต้นคดียาเสพติด มีเหยื่อหลงเชื่อสูญเงินกว่า 400,000 บาทต่อมาผู้เสียหายเกิดสงสัย เนื่องจากบุคลิกท่าทางของผู้ต้องหาดูไม่เหมือนตำรวจทั่วไป จึงไปให้ตำรวจที่รู้จักช่วยตรวจสอบพบว่าไม่ใช่ตำรวจจริง จากนั้นได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีจนศาลออกหมายจับไว้กระทั่งผู้กำกับตัวจริงนำกำลังจับกุมดังกล่าว สอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพว่าได้แอบอ้างตัวเป็นผู้กำกับการสองเพื่อหลอกลวงเงินเหยื่อจริง ส่วนที่แต่งตัวหรืออ้างตัวเป็นตำรวจนั้นเพราะเป็นอาชีพในฝันจึงไปหาซื้อชุดเครื่องแบบมาใส่นอกจากนี้จากการตรวจสอบประวัติยังพบว่าเคยถูกดำเนินคดีฉ้อโกงมาแล้วจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนต่อไป
นายธนวัฒน์เผือกพิบูลนะครับหมายเลขประจำตัว 3150500313346นะฮะ ที่อยู่ตามทะเบียนบัตรก็คืออยู่ที่ 22 หมู่ 2 ศรีพานแสวงหาอ่างทองนะฮะ ครับชื่อเล่นชื่อแจ็คใช่ไหมฮะ ครับตอนนี้คือสารวัตรก็ มีหมายจับของศาลคลองหลวงเนาะ ข้อกล่าวหาคือฉ้อโกง โดยแสดงตนเป็นคนอื่น นะฮะ คือตอนนี้ผู้ต้องหาน่ะแจ็คมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การยังไงก็ได้เนาะคำให้การของเราจะเป็นใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้นะฮะผู้ต้องหามีสิทธิ์พบ และปรึกษา ผู้ซึ่งจะเป็นทนายความนะฮะ ผู้ต้องหามีสิทธิ์แจ้งให้ญาติหรือบุคคลไว้วางใจทราบถึงการจับกุม แล้วก็สิทธิผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยเฉียบพลันนะฮะ ซึ่งพี่แจ้งข้อกล่าวหาให้แล้ว ก็เดี๋ยวจะเชิญตัวเราไปที่ทำการของพนักงานสอบสวนนะฮะ
รับไหมเอาไปรับ นะ เดี๋ยวพี่จะค้นรถ ปืนอยู่ไหน